หัวใจ ใจของฉันนั้นมันก็เพียงแค่หลงละเมอก็อยากให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าฉันจะรักเธอแค่ไหน นะ
ในโทรศัพท์เขาโอ้ มีคนดูไหมขออันนี้นะ
คิดถึง ทุกคนตอนนี้
เดี๋ยวไปข้างๆหน่อยสิ
สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างที่บ้านมีใครบ้านใครน้ำท่วมบ้างว้าวครีม ใส่ยาเสื้อบ้านเสื้อน้ำท่วมไหม
สวัสดีค่ะทุกคน หันมาเขาหน่อย
หันไปให้ไกลเลยเอาอยากไปให้ไกลนะ
ทุกคนคะบ้านใคร น้ำท่วมบ้างหนูเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน
ไม่คือวันนี้เราจะเอาของ
สู้ๆนะทุกคนคือวันนี้เรา
เราเอาใช่
ลุยน้ำกันแบบ โอ้โห
เอาน้ำมาแกะเอาน้ำมาแกะเอามาเปิดเพลง
วันนี้คือเราลุยน้ำกันแบบสุดๆอะ
จริงแบบกีตาร์แบบ ล้มไปกี่ครั้งเพื่อน
ไม่ล้มครีมล้มหนูพลัดน้ำอ่ะทุกคน
ล้ม เพื่อน หนูแบบยักหลังอะทุกคนคิดดู แบบอยากลั่งกันครับ
จริง
น้ำมันเร่งมากเร่งมาก กีตาร์แบตแกไม่มีเลยอะเปิดในของเขาไหม
ได้
นอนแป๊บ
นอนแป๊บ จะรีบนอนไปไหนดูเขาก่อนน่ารักขอบคุณค่ะ ถึงหัวเข่าแล้วค่ะสู้ๆนะคะทุกคนต้องรีบไปอยู่ที่สูงๆนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศแบบหนาวมาก
บ้านใครน้ำท่วมบ้าง ใช่แล้วแบบที่พานอะทุ่งสงอะอือหือเทียมเกือบเทียมออกแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้คือรถของค่าย ลงมาไม่ได้ค่ะ
ใช่ต้องจอดไว้บนสะพานอะทุกคนคิดดู
ใช่
แล้วแบบพวกเราก็เดินกลับค่ายกัน
บ้านเราน้ำท่วมจริงเหรอแมนไม่ต้องมาโกหกเลย
คือเราต้องเดินกลับค่ายกันอะทุกคน
ที่กาฬสินธุ์ฝนไม่ตกที่กาฬสินธุ์อากาศหนาว จริงว่าหนาวสวมยังไงเนาะ กลับมาก็ต้องเติมพลังนะคะด้วยสาหร่ายเพราะว่าเราเป็นนางเงือกนะคะเราขาดสาหร่ายไม่ได้
เกี่ยวอะไรกันวะ น่ารักตอนนี้ฝนตกอยู่ไหม
ไม่ต้องตกใจโบ
ตอนนี้ไม่ตกค่ะ ตอนนี้ฝนไม่ตกมันแรงไปสักพักแล้วค่ะแต่ว่าน่าจะดึกๆมันน่าจะมาอีกครั้งก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย
มันตกทั้งคืนเลยนะทุกคนนะ
น่ารัก ขอบคุณพี่เจมส์นะคะขอบคุณพี่เจมส์พรชัยนะคะเข้ามาดูสวัสดีด้วยนะคะ ต้ากินเก่งนะต้า บ่ได้กินเก่ง คนมันหิวอ่ะเนี่ยมือนี้แบบไปลุยน้ำท่วมเบิดมือมันก็ต้องเติมพลังบ้าง อ่านเม้นหน่อย
ที่นครศรีธรรมราชน้ำท่วมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ท่วมแบบ
ในเมืองทุ่งสงแบบ
มันถ่วมคักถ่วมแห้ง
ทุกคนวันนี้เขาแบบเจอแบบรถอะรถมันจอดในน้ำอะแล้วมันลอยเลยนะแบบลอยลอยแบบลอยหมุนอะ
รถเก๋งอะค่ะทุกคนมันดับมันไม่สามารถไปได้เลยคือน้ำแบบแรงมากน้ำมันขึ้นมาทุกคนคิดดูแบบครึ่งบ้านอะทุกคน
ใช่แล้วแบบมันลอยอะทุกคนลอยแบบหมุนอะ
ใช่ค่ะ คือพวกหนูอะก็อยากไปช่วยนะคะพวกหนูก็พา
แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ตอนนั้น
กันไปซื้อ
ของอาหารแห้ง
อาหารที่จะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะแต่ว่า น้ำอ่ะมันมาไงขึ้นมาขึ้นเรื่อยขึ้นแมคโครคือของทุกอย่างก็คือเอามาไม่ได้ก็คือทิ้งไว้ตรงนั้นก็คือเราอ่ะพยายามกลับบ้านเรากลับไม่ได้เราก็เลยขึ้นรถขับรถขึ้นสะพาน
หนาเนื้อลอยบอกมันผีฝนตกหนักมาก
พอขึ้น
แล้ว ลงไม่ได้เพราะว่าเห็นว่าแบบน้ำมันท่วมขึ้นแบบเทียมอกแล้วอะ
ใช่ค่ะคือแบบ มันเป็นคลื่นซัดแรงมากเหมือนที่หนูเห็นในสตอรี่หนูอ่ะ
ใช่แล้วก็เราก็ลงเดิน ลงมาจากพานแล้วก็ลงมาด้านล่างก็แบบน้ำมันยิ่งขึ้นเรื่อยๆแบบเร็วมากเนาะ
ใช่ แล้วก็ใช่ แล้วก็พยายามแบบขับรถอะทุกคนโอ้ยไม่ใช่เดินเดินไปแบบ อือหือเกือบจะเอาตัวเองไม่รอดอะคือ
คำคมไม่ต้อง
มันแรงมากอะ
นาทีนี้ก็ต้องแบบ เสื้อกันหนาวแล้วค่ะทุกคนไม่ต้องหาคำคม
พอได้สักพักน้ำขึ้นตรงนี้อะทุกคน
หาเสื้อกันหนาวแล้วก็
น้ำขึ้นตรงนี้จริงๆนะตอนที่หนูไม่อัพ story อะไรเลยอะก็คือแบบ น้ำมันขึ้นตรงนี้ก็คือพากันเดินกลับอะทุกคนคิดดูแบบกี่กิโล5 กิโล
มันไม่โชคดีที่แบบ ก่อนจะถึงค่ายประมาณกิโลหนึ่งอะมีพี่เขาขับรถผ่านมาแล้วแบบเราบอกว่าพี่คะขอไปด้วยแล้วก็โบกมือแล้วก็พี่ก็บอกขึ้นมาเลยน้องขึ้นมาเลยแล้วแบบก็ขึ้นรถนะคะทุกคนแล้วก็กลับมาที่ค่ายก็คือเราเดินกันมาประมาณ2
มี ใช่
กิโล3 กิโลแล้วนะเนาะ ที่เราเดินมา
สวัสดีคนดู2,000 คนนะคะ นี่เรายังไม่กินอะไรเลยเนาะ เรายังไม่กินข้าวยังไม่กินอะไรเลยเนาะครีมคือเราอะไม่สามารถสั่งฟู้ดแพนด้าได้เพราะว่าฟู้ดแพนด้าน้ำท่วมไปไหนไม่ได้เลยก็คือเราอะลงไปซื้อแบบ ซื้อขนมร้านแม่เท่าอะข้างล่างอะ
คิดถึงพี่ซิมพี่กีต้าร์คิดถึงเหมือนกันค่ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะตอนนี้เป็นแบบเมื่อกี้มาถึงแล้วก็อัดยาไป2 เม็ดเลยกีต้าร์กินยายัง
ใช่กินแล้วครับ
โอเค อังเปาก็ตอนนี้สลบอยู่นะคะทุกคนกินยาไป อังเปาไข้อยู่ด้วยไง ก็คือเมื่อเช้าอะปลุกพี่ๆแล้วไงพี่ๆก็ไม่ตื่นไง พี่ซีนะไม่ตื่น
อย่าพูด
พี่ซีนตื่นสายทุกคน ทุกคนพี่ซี
อย่าพูด
ติดกระดุมเอ้า โป๊เหรอ
ใครอะบอกใครอะ
กีตาร์หรือเปล่ากีตาร์นั่นแหละโป๊เขาไม่โป๊
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นเสื้อแบบนี้อยู่แล้ว ครีมแหละติดกระดุม
ไม่เขาไม่โป๊
ดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะรักนะคะรักเหมือนกันนะคะ
แต่พี่กิน
ที่ค่ายน้ำท่วมไหมคะที่ค่ายยังไม่ท่วมยังไม่ขึ้นนะคะ คือเรากลับจากที่น้ำท่วมแล้วก็คือไปเล่นน้ำที่สระที่ค่ายเลยค่ะ
นั่นเลยก็ได้
ไปกับอังเปา2 คนไปโดดน้ำ
คืนนี้ก็ได้ค่ายจริง24 ธันวาครับอังเปานอนอยู่ค่ะ
อังเปาหลับอยู่ค่ะ
อ้าวแม่อังเปาไหมอ่ะมันแม่ดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะแม่ อังเปาหลับอยู่ค่ะแม่
<laughs> ป้อมเล่อยู่
อังเปาแหล่แม่กีต้าร์เปิดผมให้เห็นแก้มหน่อย
<laughs> อย่าใช้ให้พี่คิมเปิดนะทุกคน
เพื่อนเบิร์ดจะแกล้งเพื่อนต้าเหรอคะ
อ่านเต่าท่วมนัก ครับไอ้เรียที่ในโรงเรียนแบบ ปีนี้นะว่าท่วมนักว่าเผื่อแล้วอ่านเต่า ถือว่าว่างปีผ่านๆมาไม่ท่วมนักขนาดนี้ดีนะ ได้มานครสวรรค์ไหมคะโอ้เรื่องเหรอ
นั่นดิหนูไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมมากไหมอ่ะ
ไม่รู้เดินทางหรือ เรายังไม่รู้เลยค่ะทุกคนว่าจะเดินทางกันยังไงทำไมไม่อ่านของหนูเลย พี่กีตาร์ทำไมไม่อ่านของหนูเลย
อ่าน
แล้วนะฉันนะพี่กีตาร์แล้วนะฮะเอ่ยกีตาร์เด้อจ้า
ใจของฉันมันเริ่มจะเปิดเพลงเถอะตัวเอง
อ้อล้อตรงไหนเนี่ย
ใครอยากฟังเพลงเปิดเพลงมันจะได้แบบ อุ้ยแบตเหลือ 7%
ใจ ของฉันมันเริ่มจะละลายละ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกคนพยายามสู้ๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้อยู่เราก็เจอมาเหมือนกันนะ
พี่คิมด้วยครับ ได้เบบี้มายสมายไปไหนจ๊ะ พี่เขาปวดท้องเมนบ้างไม่สบายบ้างค่ะแบบเขาซ้อมเต้นกันหนักมากเพื่อแบบผลงานอะไรนะบัตเตอร์ไฟที่จะกำลังจะออกก็เลยแบบพี่เขาซ้อมหนักให้พี่เขาพักผ่อนนะคะทุกคนเมื่อตอนเช้าเราก็เลยอาสา
เพื่อนเขาก็หน้าเหมือนเดิมเนาะโอ้ยเบิร์ด
ไป ครีมติดดุมเลย
แกงเพื่อนเหรอ กนาคือเก่าเหรอเนาะคนเก่า แต่เพิ่มอย่างเดียวสดค่ะกว่าเก่า
เกมหล่นจอค่ะส่งคุณ อีแม่
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะ โอ้คือวันนี้จะบอกว่าอาบน้ำเสร็จก็คือคันมากก็คือหนูเป็นคนที่แบบคล้ายๆว่า ผิวแบบผิวบางทุกคนแล้วเราไปเจอไม่รู้ว่าน้ำอะไรบ้างที่มันพัดมาแล้วก็มีขยะมีอะไรด้วย
บาง ทุกคนถังขยะลอยมาชนน่ะคิดดู
แล้วทีนี้ ทุกคนค่ะคือแบบ ขาหนูอ่ะพออาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วมันก็แดงอ่ะใช่ไหมครีม
ใช่กีตาร์ตกใจไหมไม่เคยเจอแบบนี้ตกใจไหม
ตกใจมากค่ะก็คือ
กีตาร์มันแบบหน้าเหวอเลยทุกคนแบบเฮ้ยแบบทำไมน้ำมันเยอะขนาดนี้แบบ
ใช่
มันไม่เคยเจอน้ำท่วมไงมันอยู่ภาคอีสานไง
ทุกคนคือรู้ไหมว่าหนูขึ้นไปอ่ะคือหนูแบบ หนูอ่ะกำลังเดินไปใช่ไหมแล้วหนูแบบจะมันสิหงายหลังไหม เข้าใจบ่นี่
<laughs> มันสิตุงกันทุกคนมันอยากลั่งกัน
มัน
พี่
แบบ
มินยักหลังเลยเนาะมึงแบบตอนแบบพี่มินแบบ
ใช่ คือทุกคนรู้ไหมว่าข้างล่างใต้น้ำอ่ะมันมีที่เป็นท่อแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นท่อบ้างท่อระบายน้ำที่มันเป็นหลุมอ่ะคือหนูเดินไปคือแบบบุ๊บ บุ๊บลงไปเลยอ่ะก็คือแบบ
ปึ้ง เราต้องแบบย่างแบบค่อยๆย่างแบบก้าวอ่ะก้าวแบบจังหวะว่าจังหวะเราต้องแบบมีจินตนาการว่าด้านหน้ามันเป็นอะไรใช่ไหมกีตาร์แล้วแบบเราต้องแบบอุ้ยมึงเดี๋ยวด้านหน้าเป็นท่อหรือเปล่า
หนูเดินแบบเนี้ยพยายามเอาขาแบบเนี้ยถูถูถู
อุ้ย อุ้ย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 
พยายามเอาขา
น้องเนยเซลพี่กีตาร์เก่งมากห่วงนะพี่ห่วงนะเพื่อนพี่อ่ะ คิดถึงมากนะพี่ครีมติดกระดุมเอ้านี่ไงก็เขาติดแล้วไงตัว
สวัสดี 2,000 คนที่เข้ามานะคะ
2007แล้วแก
สวัสดีน้องไนด้วยนะคะ น้ำท่วมไหมที่ค่ายยังไม่ท่วมใช่ไหมทีมแต่ว่าที
ใช่ เพราะว่าตรง่นี้
ในเมืองท่วม
ในเมืองในตลาดทุ่งสูงท่วมแบบท่วมตอนนี้น่าจะอกแล้ว
เกิดวันเดียวกันเลยเมื่อเลยบ้างนะใครอะคิมเหรอ คิมจะเกิดเหรอ
คิมเกิดนานแล้ว อุ๊ย
ไม่ต้องไปอ่าน
คนนี้บล็อกขอบล็อกนะคะถ้าสมมุติว่า ไม่ประสงค์ดีนะคะก็ไม่ต้องมาเข้ามาดูนะคะใครที่แบบ เดี๋ยวก็เราไม่ต้องพูดมากหรอกเนาะ FC เราเยอะคนรักเราเยอะไง
ทำไมอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องอ่าน
ใช่แบบจะไม่สนใจแล้วทุกคนแต่มันติดตาทุกคนเข้าใจไหมโล่โล่น้องบ่าว
ใส่เปิดเพลงกันนะ
<laughs> กระป้อมปีบ่าว
ล่อๆหนังบ้าวจัน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ทักทายกันได้นะคะมาคุยกันได้แบบสิให้เขาบอกสองคนยังสิมันแบบมันบอกบ่ถือว่าสิบอกอีหยังแน่
ใจของผม
คอกับพี่นายอาซาน
มันเริ่มสลาย
หนู
อุ้ยดูที่โรงเรียนเขาอ่ะทุกคน
เปิดเพลงให้เขาหน่อย
ดูที่โรงเรียนพี่ครีมเร็วดู ครูแบบพายเรือทุกคน
ทุกคนที่โรงเรียนกีตาร์ไม่ไปก็คือแบบว่าน้ำท่วมนะคะที่โรงเรียนละแวกนี้เขาสั่งปิดหมดเลย
โรงเรียนน่าจะเปิดวันจันทร์อ่ะทุกคนโรงเรียนใครเปิดอยู่บ้างตอนเนี้ย ที่ภาคใต้อ่ะพัทลุง นครตรังแถวแถวเนี้ยโรงเรียนใครเปิดอยู่บ้าง คอนกับพี่นาย
เปิดเพลงให้หน่อย หนูไม่กล้าคอทุกคน
พี่นายไม่รู้ว่างหรือเปล่าไงทุกคน
กลัวว่า ใช่กลัวว่าเขาจะไม่ว่างอีกอย่างหนูไม่ค่อยสนิทกับเขาด้วย น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ นี่เรายังไม่กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยก็คือแบบเราไปแบบ
ไปขนของ
เรากลับมาบ้านแล้วเราจะสั่งฟู้ดแพนด้าก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมเราก็เลย ซื้อขนมมากิน ค่ะ
โอ้นี่โรงเรียนปิดอีกแล้วประกาศปิดอีกแล้ว
จริงไหม ถึงวันไหนอะ
ประมาณวันจันทร์นั่นแหละน่าจะเปิดวันจันทร์
คิดถึงครูแล้วอยากไปโรงเรียนเป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่
ชู้ๆนะครับ สู้ๆคือทุกคนเข้าใจไหมวันนี้ อุ๊ย คือทุกคนเข้าใจไหมแบบ วันนี้อะ เราแบบเราตอนเข้าตอนประมาณ9 โมงใช่ไหมอ๋อ10 โมงเราเข้าไปซื้อของในแมคโครแล้วก็แบบตอนนั้นก็คือซื้อประมาณอยู่ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะทุกคนแล้วตอนไปอ่ะมันไม่มีน้ำเลยทุกคนหน้าแมคโครคือไม่มีน้ำเลยอ่ะแบบฝนตกโปรยปลายแล้วพอออกมาฝนตกแป๊บนึงก็คือแบบจัดของกำลังจะแพ็คของไปให้แบบผู้ประสบภัยน้ำท่วมใช่ไหมแล้วแบบรีบจัดกันมากแล้วฝนมันเทลงมาพออีกประมาณ20-30 นาที
พ่อบอกว่าไม่ต้องเสียใจนะที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
<laughs> ประมาณ20 นาทีทุกคนหันไปดูน้ำท่วมแบบขึ้นแบบจมแบบล้อรถยนต์อ่ะแบบมันปิดแบบขึ้นแบบขึ้นบนล้อรถยนต์เลยอะทุกคน สุดๆแบบมันขึ้นเร็วมาก น้ำขึ้นเร็วมากแล้วแบบตกใจอ่ะกีตาร์ก็ตกใจแบบทำอะไรไม่ถูกมามีก็เลยแบบเออรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถเดี๋ยวค่อยไปแพ็คของต่อที่ค่ายแล้วนี่ก็ไม่ทันนะคะทุกคนน้ำมันมาเร็วเกินนะคะเราก็เลยจอดรถตั้งไว้แล้วก็ลงเดินค่ะทุกคน
พี่กินข้าวยังคะยังไม่กินอะไรเลยค่ะเพราะว่าเราไปแบบ ไป
ไปเลย ไปเลย ไม่รู้ได้ไงเลยมัน
เขาบอกหลายรอบเลยนี่
ไม่รู้วันนี้เร่งตายดีอีชั่นดีทุกคนพี่อังเปาเป็นอังเปาน่าจะป่วยค่ะทุกคนตอนนี้นอนให้มันพักผ่อนนะคะทุกคนดีแล้ว
คิดถึงนะครับแล้วก็ต้องการให้กลับมา
ให้กลับมา เอาไม่ร้องต่อล่ะ
ใจของผมมันเริ่มจะละลายและ ไม่อยากไปโรงเรียน ต้าสาวบ้านใดนี่ กับบ้านหัวนะคะเหมือนเนาะ
ใจของผมมันเริ่มจะละลายละ
ตอนนี้ฝนตกไหม
ที่นี่ที่บ้านใครฝนตกบ้าง
ตกค่ะ ตกลินลินค่ะ
ท่วมทุกปีไหมเท่านั้นท่วมทุกปีค่ะแม่ ที่ภาคใต้ก็คือท่วมทุกปี อะไรคะ
แม่หนูชื่อตุ๊กนะคะทุกคน
แล้วแม่หนูทุกคนมันเป็นเรื่องบังเอิญ
แม่หนูชื่อตุ๊กแม่ครีมชื่อติ๊ก
ชื่อติ๊กแม่อังเปาชื่อแม่อังเปาชื่ออะไรนะ
ตุ๊กติ๊ก ตุ๊ก
ตุ้มหรือตุ๊บ
ฮะ
ตุ้มหรือตุ๊บตุ๊บเหรอชื่อตุ๊บ
ใช่ แม่เปาชื่อตุ๊กแม่หนูชื่อตุ๊กแม่ครีมชื่อติ๊กตุ๊ก
แล้วพวกเราเพิ่งรู้ ชื่อติ๊ก ตุ้มตุ้มตุ้มตุ๊ก
เอ้ยตุ้มตุ๊กติ๊ก
ทุกคนจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญมากตุ้มเมืองแม่มึงชื่ออะไรล่ะ อังเปา ตุ้มตุ้มตุ้มตุ๊ก
ตุ้ม ตุ๊กติ๊ก
ตลกมากเลยคนจริงๆอันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องบังเอิญเมื่อกี้ไม่รู้ใครพูดขึ้นมาว่าแม่ใครชื่อติ๊กเออใช่อังเปามันพูดขึ้นมาว่าแม่ใครชื่อติ๊กแล้วหนูอะถีบมันใช่ไหมแล้วพอแบบเรามารู้ว่าเฮ้ยแล้วแม่กี้ชื่ออะไรแม่กี้ชื่อตุ่มตุ๊กติ๊ก เปิดผมหน่อยพี่กีต้าร์เปิดผมหน่อย
นัว
พี่มินอยู่ไหนเอ่ยมินอยู่ด้านล่างจ้ะ
แก้มกับศิลาสิละค่ะ
แม่น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังก็ว่ากันเปิดผมนะ
นี่กูเป็นหวานน่ารักของคน
ไหนอ่ะ โอ้ยจันทการเข้ามาดูด้วยน้องเปานอนนะคะพักผ่อนค่ะ แม่เราเจอนวลจันทร์ แม่เคยชื่อติ๊กบ้าง
แม่เราชื่อนวลจันทร์
พี่คิดไปโรงเรียนเหรอคะไม่ค่ะลาครูยาวจนถึงวันที่13เลยค่ะเพราะว่าเราต้องมียกค่ายยาวเลยเฮ้ย ตัวแม่บอกว่าเฮ้ยตัวแม่บอกว่าเฮ้ย
<laughs>
ใช่แม่ตุ่มตุ๊กติ๊ก ตลกมากเพิ่งรู้อ่ะ โอ้ยน่ารัก น่ารักจังคู่เลยค่ะขอบคุณครับ แกเบ็ดจะหมดยังนั้น
ใจ ของผมมันเริ่มจะละลายนะ ไหนไม่มีเพลงเปิดให้เขาเลยอะ
เอาก็เบ็ดจะหมดด้วยเนี่ยจะมันไลฟ์คือมาอยู่ดีก็อยากจะไลฟ์ก็คือเปิดไลฟ์กันเลยอะ แล้วเบ็ดก็จะหมด
บังเอิญจังชื่อใช่แล้วค่ะ
มันแม่เออนี่แม่เข้าเลยกันนี่ ตุ่มตุ๊กติ๊ก
อันนั้นแม่
แล้ว ใช่แม่ฉัน แล้วแม่แกก็มามินแม่แกโปก็มามิน ทุกคนคิดดูแบบมันบังเอิญขนาดไหน
แม่หนูชื่อตุ๊กตาค่ะ
แล้วแม่หนูชื่อติ๊กติ๊ก
ตุ๊กติ๊กไง
แล้วเราจะแต่งเพลงทุกคนว่าอะไรวะ
ตุ่มตุ่มตุ๊กติ๊ก
ตุ่ม ติ๊ก ตุ่มตุ๊กติ๊ก เจอเลย ตุ่ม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 ตุ๊กติ๊ก
ตุ้ม ตุ้มตุ๊ก
ตุ่มตุ๊กติ๊ก
เออพูดที่อย่าเป็นเรื่อง
ไม่
เฮ้ยของจองไง
แบบชื่อมันบังเอิญไงเราจะแต่งเพลงให้แม่เราสามคนไงไหมแบบ วันนี้เรามากับตุ่มตุ๊กติ๊ก สบายดีไหมเด็กๆสบายดีครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะเพราะตรงนี้ที่เราอยู่มันคือที่สูงแม่ว่าน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วค่ะ
แม่เดอโบโรยแต่งเพลงไงแม่ทั้งสามคนก็เราเอามาเต้นกัน
แม่เปาชื่อตุ้มแม่ตาชื่อตุ๊กแม่ครีมชื่อติ๊ก
ครีมชื่อติ๊ก
ตึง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 
ตึง
เอามารวมกันนิดนิด
ก็
เป็นตุ่มตุ๊ก
ตุ่มตุกติง
ตุ่ม
ตุ่มตุกติงเฮ้ยได้เหรอทุกคนเป็นเพลงได้ไงวะ ค่ายน้ำท่วมไหมคะไม่ท่วมค่ะ
เกือบท่วมแต่ยังไม่ท่วมนะคะ
ใจของผมมันเริ่มจะละลายละอยากจะใจ เขาชอบพี่รังของคุณมาก อะไรอะ เห็นชื่อแม่เป็นเพลงเลย
เห็นแม่นี่พ่อฉันชื่อแฮตตูเพลง
เอาจริงเหรอ
เห็นชื่อแม่เป็นเพลงเลยกับแก้
สวัสดีค่ะ กับแกกับแก
รู้ไหมกับแก้ภาษาอีสานคือ
ตักตุ๊กแก
ไม่ใช่คือตุ๊กแกพ่อที่บ้านอ่ะเขาจะเรียกแม่ฉันว่าตุ๊กแกแต่ฉันจะเรียกแม่ฉันว่าตุ๊กตาพ่อฉันอ่ะจะคิดว่าแม่ฉันอ่ะเป็นตุ๊กแกแบบกับแก้
อ๋อ เอาจริงเหรอ
กับกับกะละลับกับแก
เอ๊ะ
กับแกกับแก
น้องน้องแม่พี่เจนไปไหนเล่น
คนโบราณเขาจะเอ่นว่า
คอนเสิร์ตค่ะ
อีตุ๊กแกคนโบราณ
อ๋อ โอเค
ยายตุ๊กแก แต่หนูจะทันสมัยนะคะแม่หนูชื่อ ตุ๊กตา
พูดใต้เป็นไหมกีตาร์พูดใต้เป็นไหมลูก
จบม.6 ต่อที่ไหนคะ ยังไม่แน่ใจค่ะว่าจะต่อที่ หรือไม่ก็จะเรียนรามค่ะทุกคน อ๋อเหรอส่วนพี่แป้งกลับมาได้แล้วคิดถึง ทุ่งส่งน้ำท่วมแล้วพี่แป้ง
อ้าวกีตาร์จะเป็นไรตอนตีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
แบตจะหมดไหมล่ะเมื่อกี้
จริงเหรอ
แล้วแบตแกเหลือเท่าไหร่
อย่าอีกหน่อยนะทุกคน ปิดไลฟ์กัน
ตอนนี้พี่ไปที่ติดอยู่ไหมคุณ พี่เขาที่ติดอ๋อ พี่เดียใช่ไหมคะทุกคนกลับมาแล้วค่ะเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เองนะคะเพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเข้าไปไลฟ์ไอจีต่อได้ไหม
ได้ปิดดิ แล้วก็ไปพบกันในไอจีบอก
เดี๋ยว
จะตีคนเดิมบันนี้
ตีคนเดิมแบบนี้แม่วะ
โอ้ยตีเอื่อยแม่ตีตีตีเอาตีเอื่อยอย่าตีอีลา มาเจอที่นี่เอา ใช้เราลองไปเจอพี่แป้งที่นู้น กับตรับกับเกกับเกกับเก พี่เกมไปไหนพี่เกมไปไหนพี่เกมอยู่นี้แหละ แล้วให้พี่กีตาร์ไปไล่ต่อในไอจีดีกว่า โอเคไหม
คิดว่าอยากอัด cover เพลงจังแสงสวยเนาะ
เขาจะถ่าย story แป๊บนึงแล้วให้แกไลฟ์ในไอจีโอเคทุกคนเดี๋ยวเขาขอ
ได้ บ๊ายบายนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่บ้านประสบภัยน้ำท่วมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาดูกีตาร์วันนี้นะคะที่ยังติดตามกันตลอดมาเลยขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ แม่บ
สู้ๆนะทุกคน
<laughs>
ไหน
อกว่าเวลาอะไรให้ขอบคุณ